หลังจากที่จีนเปิดประเทศ เพราะว่ามาตรการควบคุมโควิด -19 ก็ได้ยกเลิกไปนะคะ ก็เป็นความหวังจากนานาประเทศว่านักท่องเที่ยวจีนจะเข้าไปท่องเที่ยวมากขึ้น รวมถึงประเทศไทยนะคะว่าหวังว่านักท่องเที่ยวจีนจะมา แต่ถ้าไปสำรวจพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจีนในช่วงเวลานี้ก็พบว่าจำนวนก็ไม่ได้มาก และพฤติกรรมก็เปลี่ยนรูปแบบไปด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยถ่ายภาพตามจุดต่างๆ เป็นกิจกรรมที่กำลังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในวัดอรุณราชวราราม โดยรอบของพระปรางวัดอรุณสามารถพบกลุ่มนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกับชุดไทย ขณะเดียวกันร้านให้บริการเช่าชุดเปิดอยู่ใกล้เคียง มีทั้งเครื่องแต่งกายพร้อมบริการจัดทรงผมตามแบบดั้งเดิม การท่องเที่ยวที่เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง นับตั้งแต่การระบาดใหญ่ของโควิด -19 กำลังสะท้อนรูปแบบการท่องเที่ยวที่แตกต่างจากช่วงก่อนจำกัดการเดินทางทั่วโลก ทีมข่าวสำรวจกลุ่มนักท่องเที่ยวจีน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักในช่วงก่อนหน้านี้ พบว่าการเดินทางที่เคยมาเป็นกลุ่มใหญ่ หรือลักษณะกรุ๊ปทัวร์กลายเป็นการท่องเที่ยวในกลุ่มที่เล็กลง มาเป็นเที่ยวกับครอบครัว คู่รัก หรือกลุ่มเพื่อน สัดส่วนของนักท่องเที่ยวจีนในเวลานี้ยังมีไม่มากนักปะปนกับกลุ่มคนจากเวียดนาม ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ขณะที่ชาติตะวันตกยังคงนิยมเดินทางมาแบบ backpacker สอดคล้องกับข้อมูลการเดินทางเข้าออกประเทศจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พบว่าชาวจีนเข้ามาประเทศไทยมากที่สุดราว 400,000 คน รองลงมาคือมาเลเซีย เกาหลีใต้ อินเดีย และเวียดนาม แต่เมื่อเทียบกับปี 2019 ซึ่งเป็นช่วงก่อนการระบาดของโควิด -19 ในเดือนเดียวกันนักท่องเที่ยวจีนอยู่ที่ราว 950,000 คน หรือมากกว่า 2 เท่าจากตัวเลขในปัจจุบัน ส่วนนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นกลับมีจำนวนใกล้เคียงกับปีนี้แล้ว อีกด้านหนึ่งบริเวณพระบรมมหาราชวังหนึ่งในจุดหมายหลักของกลุ่มทัวร์จากจีน เพื่อเข้าชมภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว แม้ฝนตกจะทำให้นักท่องเที่ยวบางตา แต่ผู้ค้าในย่านนี้กล่าวว่าการค้ายังไม่คึกคักเช่นกัน ไม่ต่างจากช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวย ผู้ค้าบอกตรงกันว่านักท่องเที่ยวจีนยังคงมีไม่มาก ส่วนใหญ่มาท่องเที่ยวกันแบบครอบครัวพร้อมกับเด็กเล็ก เนื่องจากตรงกับช่วงปิดภาคเรียน ขณะที่กำลังซื้อก็น้อยลงเช่นกัน การตัดสินใจซื้อสินค้าขึ้นอยู่กับฐานะทางการเงินของนักท่องเที่ยว ประกอบกับการเกิดขึ้นของร้านค้าออนไลน์ทำให้สินค้าของที่ระลึกสามารถหาซื้อได้ง่าย หากมาซื้อในไทยจะเลือกของที่ไม่มีจำหน่ายทางออนไลน์เท่านั้น การท่องเที่ยวของชาวจีนในไทยช่วงเวลานี้เป็นอีกปัจจัยที่สะท้อนได้ถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของจีนที่ชะลอตัว ส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ซึ่งการท่องเที่ยวต้องอาศัยการวางแผนและการพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะสำหรับผู้มีรายได้ปานกลาง ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน